กำลังทหารครับไปช่วยเกษตรกรรับซื้อแตงกวาถึงสวนเลยนะครับก็ตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกครับให้หน่วยทหารทุกหน่วยเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะฮะลดปัญหาผลผลิตล้นตลาด หน่วยทหารทุกหน่วยเนี่ยเขาต้องไปจ่ายตลาดซื้ออาหารนะฮะมาประกอบเลี้ยงอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผบ.ทบ.ท่านก็เล็งเห็นความสำคัญตรงเนี้ย และเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนควบคู่กันไปด้วย หน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพขอนแก่นเนี่ยเขาก็เลยไปสำรวจพื้นที่รอบค่ายก่อนเลย ว่ามีพี่น้องเกษตรกรเขาปลูกอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้างมากน้อยขนาดไหนนะฮะพอได้ข้อมูลเสร็จปั๊บส่งข้อมูลเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จากตอนสูทกรรมของหน่วย หรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำโรงเลี้ยงที่เขาเป็นพ่อบ้านประจำหน่วยไปจ่ายตลาดเนี่ยนะฮะ
อืม
ลงไปที่เลยไปรับซื้อแตงกวาจากสวนของนายประมงจโนรัตน์เกษตรกรชุมชนในพื้นที่ตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารที่ชัยภูมินะครับเสร็จปั๊บก็นำมาประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลในหน่วยได้ทานแตงกวากันสดๆเลยนะฮะโดยหมุนเวียนรับซื้อพืชผักสวนครัวชนิดต่างๆจากชุมชนรอบค่ายมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบเลี้ยงแหมพี่น้องเกษตรกรยิ้มได้สบายใจเลยไม่ต้องกลัวว่าผลผลิตจะล้นตลาดเพราะว่าเนี่ยแปลงเนี่ยเดี๋ยวทหารมาเหมาไป
นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทหารนะคะ
ครับ
ก็ได้ช่วยเหลือประชาชนด้วย